สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ ทางเข้าตลาดดอยเวานะฮะ เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปดูสภาพตลาดหน่อยครับผม บรรยากาศตลาดตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ากำลังเปิดนะฮะ สาวน้อยกำลังดูโทรศัพท์อยู่ครับ <laughs> ของน่ากินมากนะครับเนี่ย ส่วนมากก็มาจากเมืองจีนนะครับ
Không được rồi là
Được, nó tính vậy gì nó.
ไอ้อย่างเจียนเจียนอย่างนี้
<laughs>
เย็นเย็นอ่ะ
ฟังไม่ออกครับ
ฟังไม่ออก
ภาษาไทยใหญ่ไหม
ใช่
ต้องครับ ทั้งนินทาผมก็ฟังไม่ออก <laughs> หยอกแม่ค้าเล่นนะครับ พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นไทยใหญ่เป็นพม่าแล้วก็ไทยขืนนะครับ ก็ อยู่กันอย่างสงบสุขนะฮะ นี่หมวกสวยๆมากเลยนะครับ หมวกโดเรมอนด้วยนะครับ ก็ ไม่มีแม่ค้านะครับแม่ค้าหายครับ <laughs> เดินขึ้น ดอยเวากันครับผม บันไดขั้นใหญ่เดินสบายมากครับผม เล่นเอาเส้นหอบเลยนะครับเนี่ย สำหรับท่านใดที่ไม่ต้องการ เดินขึ้นมานะครับก็ใช้บริการ มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ20 บาทครับผม นี่บริเวณพระธาตุตอนเช้าๆนะฮะบรรยากาศดีมากครับผม ปราสาทไพชยนต์นะครับ วัดพระธาตุดอยเวาเหนือสุดในสยาม อีกมุมหนึ่งของ พระธาตุดอยเวานะครับผม สวยงามมากๆครับ เป็นวัดที่มีศิลปะ ทางเหนือ ที่สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งครับผม ประทับใจมากๆนะครับที่มีโอกาสได้เดินทางมาเยือน นี่เป็นวิวเป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ พระธาตุดอยเวา อำเภอ แม่สาย เชียงราย ฝั่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือฝั่งเมียนมานะครับผม ฝั่งท่าขี้เหล็กใช่ไหมครับ ฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่าก็ เจริญมากนะครับ ด้านโน้นก็เป็นวัดเมียนมานะฮะนี่องค์พระพุทธรูปก็ ของเมียนมานะครับผม นี่ก็ป้ายเหนือสุดสยามนะครับ วัดพระธาตุดอยเวาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ก็ถ่ายให้ดูพอสังเขปนะประวัติก็ไปค้นหาใน โลกโซเชียลนะครับก็มีแน่ๆครับ
ดอกไม้ก็มีครับต้นละ10 บาท
ครับผม ครับผม
เดินไม่ไหวก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้
นี่เป็น จุดชมวิวจุดหนึ่งนะฮะบนดอยเวานะครับผม เมืองแม่สายเจริญมากๆนะครับ ฝั่งด้านโน้นเป็นฝั่งเมียนมานะฮะ เราจะเห็นตึกรามบ้านช่อง แซมไปกับสวนยางพารานะครับ เราเดินทางมา ชมตรงนี้นะครับผม เราจะเห็นเมืองแม่สาย เกือบทั้งเมืองแล้วก็ จะเห็นฝั่งพม่าชัดเจนครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะ อุณหภูมิ 18 องศาครับผม เย็นดีมากครับ เนี่ยครับผม อีกมุมหนึ่งนะฮะ